เป็นหยังคือกบคือหวกแท้
นี่แหละพี่น้องไข่มุกโตจริง
นี่นะ บ่แม่นครับเพิ่นเป็นอุทัยเทวีสัตว์ก่อน
ยายใครไปเว้าซะ
นะ
เขาว่ามันข่อยเป็นไข่มุก
เอา
ข่อยจีดีจะหรือ
ไปเมือง
เด้อ
เสียใจแม่
เรื่องของเรื่องเด้อ
ไปเมืองเล่าเขาว่าจังไดก่อน
มันจะจือบ่ได้
ไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปเมืองลาวไปอั่น
ปั๊บเด้อมือนี้ปั๊บเด้อ
ไปปากเซ
จ้าบ่เป็นหยังค่ะ
ไป
เอาพ่อสิไปเกษตรวิสัยติ
เป็นเหตุสุดวิสัย
โอ้ติว่าสิไปเกษตรวิสัยสิได้ไปนำ
เจ้านี่
บอสค่ะขอถ่ายคลิป
นะคะ ไปเมืองลาวไปปากเซแม่
ฝากส่องก็บอสเด้อ
ไปปากเซมันที่นี่ยังมาแรงปุ๊บเขาโรงแรมแล้วแต่งหน้าแต่งตาใส่วิกหยองยาวใส่แบบว่าสุดแบบเฟียดเฟียด
มันคอนเสิร์ตติ
เข้าไปในผับไม่เฮียไปเที่ยวประเทศลาวเนาะโดนๆเทื่อไป ไปเต้นหน้าฮ้านไปเต้นหน้าเวทีเอ้ยค่อยขาค่อยขอถ่ายรูปกับเจ้าเนี่ยเพิ่นว่าค่อยน่ะเป็น FC เจ้าเพิ่นว่า
เออ
อันเจ้านั่นเอ้ยไข่มุกเป็นบอลค่อยติดตามเจ้าอ้า
ไข่มุกว่าสั่นแพ้วไข่มุก
ไข่มุก
จักสิยิ้มจักสิว่าข่อยใส่และกิ่งดำเจ้าคือเด้อคือตาม ใส่และกิ่งดำกับใส่สายเดียว
แม่ ไม่ใช่อันว่าเราเฮ็ดอันนั้นไว้ให้ขนมจีน
อืมจังบาท
อยู่ในครัว
อืมจังบาท
นะคะ
แล้วแล้วแต่งไปให้ข่อยในครัวว่าซั่น
แม่นอยู่ในครัว
เออ
นี่
รู้จะกินอยู่บ่ล่ะ
อันนี้ อันนี้ช่องคืออัน
เอาจริงๆแต่เมื่อคืนนี่เราอยู่
เออ ช่องคลอด
อันนี้ช่องก่อน
วันนี้นะคะช่องคลอดแม่สีนะ
แต่ต้องหาแม่ต่อยแล้วมารับของเราสิบอก
อัน
คะ
แล้ว
นี้อาอาจารย์ชีนะคะ
เออ
บ่แม่นแม่เห็นแล้ว
ค่ะ
มีแต่อันดาราอยู่ในพี่น้อง
ใส่ผักไว้อยู่แล้วนะ ใส่ผักไว้อยู่
ถ้าพวกกับ
เดี๋ยวแม่ไปเอาให้
ต้อมน้อย
เอาเอาโทรหาแล้วกัน
ตอมตอนร้อยล้าน
ต้อมน้อยร้อยล้านแล้วก็หัวหน้าแพร่ผ้าวนะคะกำลังสั่งขับปุ่นนะคะ
ค่ะแม่ต้อยอันกระปุ้นอยู่ไสจ้า
มาสั่งอยากกินย่ามในประเทศให้กินอยู่นี่
บอสเฮ็ดเรียบร้อยแล้วค่ะเพราะว่าเก็บ
ประเทศเราตี
ขั้วอันขั้วอันขั้วแพ้วติ
เพราะมันน้ำยาฟูมบูมหมอเราตี
ไม่ได้เบื้องหลังอะ
อ๋อเอาไว้ในขั้วแพ้วมันบ่แม่ต้อยนอนหรอบัดนี้อ๋ออ๋อ
สวัสดีค่ะ
อร่อย
สวัสดีค่ะ
หน้า
จ้า
สวัสดี
ขนมจีนแบบ
จ้า
FC ทั้งหลายนะคะเมื่อนี้มาพอกันกับ
อยู่อันออฟฟิศไปแล้วแม่ต้อย
สาวงามลงทงอีกแล้วนะคะ
ได้ครับ
อืม
เมื่อนี้
ซื้อซื้อเฟะซื้ออันอันนั้นไอ้ไอ้เรียกก็
เดี๋ยวจะพามา สาวงามลงทอง
สาวงามลงทง
จ้า
เอาอยู่บ่แพ้ว
เป็นไงเพิ่นเอามาให้
เป็นเอามาให้
มวนคักบ่นี้คือมวนแท้สู
มันบ่
มวน
แม้แต่เต้นเอาบ่นี่
พามาชมเบื้องหลัง
ยังก่อน ยังก่อนใช้
งานโชว์แสดง
พระเอกหนุ่มเสียงตาท่านพี่การเสียงทอง
ไอ้ว้า มองนี่แล้วนะนี่เรามองเล่นตลกดิ
บ่
ตอนนี้เราอยู่
บ่
มองส่งไทาย
ทางนี้ก็จะคือไปคิดอยู่ในห้องเด้
หลังออฟฟิศ บอสแพรวพราวแสงทองนะคะ
คิดกับเด็กน้อยบ้านฉันสิเปิดตัวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าจังไดว่าว่าอั่น
อยู่กับมาดามจ
อัน
สูวัส
น
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ดีค่ะ สวัสดีนะ
อ่าคุณบิ๊ก
อยู่กับ แม่ยุ้ยนะคะ
หนุ่มเสียง
นิลุยชาแนล
ลิกจิก บิ๊ก เขาก็เลยว่าแม่มันบ่คือ
แล้วก็อยู่กับบอสแพรวพราวแสงทองค่ะ
แล้วสิบอกว่าจังไดจังซี่นะสิว่าเอ้า
อยู่กับบอสนะคะ
หนุ่มแม่สมมุติว่าเจ้าสิตั้งเอาสายาผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็
นี่บ้าน
นี่เดี๋ยวไม่ใช่ซี
ต้อมน้อยเอียงก็ข้างหลัง
เจ้า
ไม่ใช่ซีไปใส่มาสั่น
ขอเรียนเชิญ
ต้มน้อยลอยล้าน
โตน้อยติเนาะ
สิมาใส่สูสีชมพู
ต้อมน้อยร้อย
แม่นขอเรียน
เลยตัวหล่อน
ล้านนะคะอยู่หลัง
เชิญนั่น
มาใส่สีซ้ำกันยังคะไปถอดแล้วนี่ค่ะ
เอาคนมากินชูเด้อ
บักบิ๊กที่ตั้งชื่อบ้างเลยวะ
แล้วก็อยู่กับแม่ซีรีชาแนลนะคะแล้วก็แม่
สวัสดีค่ะ สวัสดี
อัน
สีนะค
นะคะ
ขอเรียนเชิญนั่นผู้ใหญ่บ้านบิ๊กกันนะ
ะ
เจ้าสิว่าจังใดน้องคุณบิ๊กจะสิว่าจังใดเอาไม่เอา
นักร้องบ่าวเสียงจิกลิก
เอา นั่นล่ะฉันก็ว่าจิกลิกที่เธอว่านั่นฉันแจ้งใช่ไหมนักร้องเสียงจิกลิกน้อง
เออ
กันจะว่ากับกับว่าผู้ใหญ่บ้านกินแลนที่ล่ะ
ก็นั่นล่ะ
เอาสาระแอที่เอาสาระแอนที่ล่ะบัดนี้
แม่นบอ สระ
อืม
สระเอียน
แอ
สาระแอน
บ้าน
แลน
สะ
บ่าวเสียงเอลแน
แต่แรก
บอกก็ลืมถามก็ไปถามไปไปถามอยู่ในห้องสี่หาคนซึ่งมันมาก็บอกว่ามันมันมันบ่คือจักอันนั่นนะก็เลยแบบว่าบ่ได้ดอกบ่ได้ดอก เป็นเป็นตาบ่ได้จังซี่นะแม่
เดี๋ยวสิพามาเบิงเมจะพามาเบิงเมซีกับอัน แม่ซีรีเว้ากันนะคะ
ทิพย์ทิพย์
อันไหน
ทิพย์
ตาทิพย์แม่ตาทิพย์
มาปาดหีกูนี่
เอาตัวคือสิบอกคักแท้
เอาเฟ่ปิด
มาเบิ่งเมซีนะคะ หลังจากที่เราแสดงไปแล้วเมื่อกี้นี้
ไว้เขาบอกไปเลยเขาเก็บเสียงเอาเขาเห็นแตหนาเขาสลักคนเพิ่นอีกแล้ว
อุ้ยอีมากไปหาลักคนนะอันคอตูมเด้อก็ยังว่าคอตูมมีแต่ผู้
เปลี่ยน
ผู้สูงไว้
เปลี่ยนกำลังสิไข่เลยเปลี่ยนกำลังนุ่มต่างเต้า
โอ้เป็ดยังค่าเลื่อน นกกระจอกเทศ
เอาล่ะวันนั้นนั่นที่แรกว่าอ่านจะลองออกไปซื้อได้แพ้วมานั่นแพ้ว
เอาไว้นะ
อืม
ที่แรกว่าสิลองออกไปซื้อ
เป็นทอง
บานคนถามหาตลกหลาย
มาโล
ก็เลยว่าแม่ไปเล่นเอ็มวีต่อ
เออเออหารถไปแปดร้อยเลย
ก็เลยว่า ศาสตร์จริงเลยเด้อก็เลยว่า
ปังปังจากช่องเขาเนี่ยเขาไล่เขาเขาบอกเขาสร้างศาสตร์ก็เลยมา
ไม่
มาทั่วโลกกูมือเศร้าเด้อ
ไม่ซีว่าญาติเขาทั่วโลกมาสั่นอันนี้เราว่าเขากูว่าเพราะว่ากูว่าศาสตร์จริงเลยเด้อแม่เพราะว่ามันบ่มีตลกกันนะ
ไม่มี
ก็เลยไปเล่นแทนซะ
ไม่มี เอามาแซ่บแค่
บ่คันได้กินก็อิ่มทิพย์
อียิงอียิงเฮงไปดึงวิกอีปอน่ะนะ
ไปอ่านอันไปเอาน้ำแข็งมาให้แก้ป้าเลยเร็ว
อียุ่ยนั่นน่ะ
ลองเบิงลองเบิง
มา
จับสดๆ
เราแก้วให้น้ำแข็งมาเลยน้ำแข็ง
เดี๋ยวเอาปีก่อน
เออมึง
มึงเนี่ยถูเอ้
เอ้ย
ย
เอาไม่ก็นะค่ะบอสเอาไม่ก็นะค่ะ
พี่เนื้อชุดพี่บอดมันเป็นเนื้อขาลาย
อืมจับอยู่
หืมบอสสิกินซูซีน
อันนี้มะพร้าว
อันนี้นี่ลุยนะครับกำลังอ่าอ่ามาคุยกัน
สวัสดีค่ะ
ช่องกูได้นี่
เมื่อยเป็นนอนเนาะ
ช่อง
สวัสดีค่ะ ช่องเจ๊สีฝากช่องนี้ลุยชาแนลด้วยนะคะ
คนติดตามอยู่แล้วนี่ ประมาณล้านกว่านะคะ ช่องนี้ลุยค่ะ
แม่สาธุให้มันพอลาน
สาธุค่ะ
แถว
เอาตู้อีกแล้ว
ห้ามมือเลย
มึงอันบอดจะมากินอันอันถ้วยจุ
โอเคค่ะเดี๋ยวไปหาจูบัน
ไม่ได้ธรรมดานะคะเนี่ยเขาเป็นธรรมดานะคะ อาจารย์นะคะ อาจารย์สารระดับเก้า
เบื้องหลังการแสดงนะคะ
อิหยังคือเก่าแม่กับบันไดเก่าสั้นบ่
เออเก้าเก้าวัด
บ่เดาเก่าสั้น
ตอนนี้บอยมันกำลังจะจูซีนงัวนะคะ
ถอดวิกบ่ได้เด้
ตอนนี้สิเป็นอย่าง
เจ้าก็ได้ใส่บาตรแล้ว
ยั่วว่ามีแสบบอ
ดีวาย
หืมเห็นบอบอยเพิ่นก็
เบาบาปเนาะ
วายก็เดินท่องยถาให้เจ้ารับนิมนต์พนมมือเพคะแล้วแล้ว
ยังกินจูซีน
โยม จะมาเอาจะมาคิดในความจริงอะไรกับพระสงฆ์
ไม่ใช่เฮสีเพคะแล้วแล้ว
นี่เอาตัวนี้ลอง บางบาง
เออคนขี้กูลูกถ้ากินกูกินเลยกูขายอะไรกูเลยบ่กิน
แม่ขายเองบ่
ขายเองตะกี้ขายเองขายงัวเอง
อันมาอันมาเที่ยวหน้าอย่าลืมเอาสมลิงมาฝากหน่อยเด้อ
ช่วงนี้บ่มันบ่ค่อยขึ้นถนนในช่วงนี้
สินค้าใหม่วะ
ช่วงนี้
สินค้าใหม่ ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเมซี
ลิงถึกรถตามประเภทสมบ่
นี่ถือรถตามมาคันสิฟังอาจจะได้
ไปขั้นสม
ขั้นสุ่มค่ะเศรษฐกิจพอเพียง
กูก็ไปต้มซุป
เออ
แม่กับย่าแม่ขี่รถมานั่นแม่เห็นอันเขาเจ้าขี่รถเหยียบหมาตายนะเอามาเทศต้มพะโล้หน่อยเด้อ
แม่กับเฮ็ดได้เห็นแม่กับเมียนะเป็นได้เห็น
แดดเดียววะแม่
อ๋อ
คันสดๆนี่เอาไปอยู่ใส่สอบไปเลย เอาไปอีหลี
หูนี่
นะคะกำลังซอยจูนะคะคุณค่ะ พวกยักษ์พวกยักษ์พวกม่านกำลังกินนะคะ พวกยักษ์พวกม่านกำลังกินอันอาหาร
ว่ามันยากว่ามันยาก
อาหารสิงโตค่ะคุณนะเออมึงค่ะมึงอีเสียสีชมพูนะคะ
เอา
ยำมาสั่นนะคะ
เอาเขาจะบอกดีครับเนี่ย
เอาพี่เลยชมชมพู่นี่ค่ะบริบาเพิ่นนะคะอีเสียชมพู่นี่ค่ะคนละชมพู่ค่ะ คนละชมพู่นะคะ
ชมพู่ไม่เป็ดบ่
โดย
หูเนี้ยของมวนนะ สาธุสา
ตลกค่ะเนอซูเนาะคุณค่ะถ้าคุณบาผู้ไทยนะคะเพื่อกสิ
อันนี้คือแม่ของเฮียนะคะ
ไปเทแค่ บาผู้ไทยจอยยาวนะคะ
เดี๋ยวจะพาแพนกองไปเบิ่ง
นี่ ลี่นำ Channel ครับ
เรียกก่อน
ฝากช่องลี่นำ Channel ด้วยนะครับ
นี่นำชาแนลนะคะ
อุ้ยเศร้ามาถึงแม่
กูก็เถือทางกูก็เถือทาง
ฟวกฟวกมาหาแม่ดูฟวกซอยจุนะฟวกมาหาแม่ดูฟวกเราหล่อไม่เพื่อนแม่ใหญ่
โอ้เราอยู่ใส่บัดน
เก็บละแม่
เราอยู่ในห้องไหมครับมอด
ยกให้เลย
ถามพ่อ
มาหาแม่ดูฟวก
มีอยู่อยู่ในห้อง
มาหาแม่ดู อันนี้ค่ะ ลูกชายลูกชายที่เรียกที่เรียกลูกชายคือเป็นผัวนะคะ
จับให้มันถือกแน่จับมือน่ะนะ
โอ้
มือถอดแมสด้วยลูก
โอ้โอ้ มือมือมืออยู่ผีครับ มืออยู่ผีครับ
ถอดแมสได้ลูกถอดแมสดูน้องรอนะคะ
จู
ว่าจะไปปั่นแท่นเตาหยองอยู่หนามันโค้งหนาคือกันยิ้มดู
บอ
เออโค้งหนาคือกัน
บอต้องโซ่บันเดาเด้เพราะว่าบ่
รอรออยู่ครับ ปกติก็
รอ
เต้ายองอ่ะ
รอเสาขาย
มันคุยใหญ่เขาบักหยองเป็นตาปั้นมันอยู่ไหน
บอ
อ๋อเจอคนมันเลอะมัน
แม่ ต้องโซ่บันเดาซื้อมือนี่ขั้นเดาเก่งกันบ่ไปอยู่วงใดก็อยู่ได้
บ่ได้ทุกมันเลยเพื่อมีผัวอยู่ เอา
เดาจักบ่ายกันเด้อลูก
เดาเดาเบิ่งดูเดาเป็นบอเป็นตาปั้นบ่ลูก
เดาเดาว่าเปลี่ยนครับ
เอา
โอ้ยบ่เชื่อดอก
มาแม่จะสอน แม่จะสอนให้มาแรงแม่เสียสละเวลาแม่แม่บ่เป้าแม่บ่เป้าคือบักหยอง
เมื่อยเมื่อยพี่น้องเมื่อย
โอ้ขาด
ค่ะ
มันมีหวยอยู่
เอียงค่ะ
มันขึ้นบ่พ่อบ่แม่ ขอถามเจ้าแน่
เอียง
มันขึ้นจะบ่พ่อบ่
ไปเซเว่นเนี่ยซื้อซื้อซื้อยาสีฟัน
วันนี้มาดามเกียร์ก็มา
มึงปากลูกเด้อ
นะคะ
นอเหรอ
ต้องซื้อยาสีฟันมันคือ
อังอังอะอะอุอะ
ถามบอกตอนมึงเยี่ยมว่ามียาสีฟันค่ะมึงเคลื่อนนี่
นี่อยู่ว่ายาสีฟัน.